สี่ข้อต้องรู้ก่อนฟ้องคดีฉ้อโกง ธรรมดาแล้วเนี่ยในกรณีที่เราทำสัญญาทำข้อตกลงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งไว้แล้วต่อมาเขาไม่ปฏิบัติตามสัญญานะครับเล่นแชร์แล้วก็ไปแชร์ทิ้งวงแชร์นะครับสั่งของไปแล้วเราไม่ได้ของไม่ได้รับสินค้าเราเองเนี่ยก็มักจะมองว่าเราถูกโกงแล้วก็ต้องการฟ้องร้องดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงกับคู่กรณีแต่ว่าก่อนที่คุณจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับเขาเนี่ยผมอยากจะให้ดูคลิปนี้แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆก่อนฟ้องร้องดำเนินคดีซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับคุณเป็นอย่างมากมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมได้เลยครับ สำหรับข้อแรกที่คุณควรจะรู้ก่อนฟ้องคดีฉ้อโกงก็คือเราจะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนให้แน่ใจก่อนว่าไอ้คดีของคุณเนี่ยมันเป็นคดีฉ้อโกงจริงๆการทำสัญญาทำข้อตกลงมีเงื่อนไขอะไรต่างๆกันไว้แล้วคู่กรณีไม่ปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องฉ้อโกงหรือมันอาจจะเป็นเพียงแค่ผิดสัญญาทางแพ่งก็ได้เพราะว่ามันมีเส้นแบ่งบางๆกั้นอยู่หากเจตนาในขณะทำสัญญาเนี่ยคู่กรณีเราตั้งใจที่จะไม่ปฏิบัติตามสัญญาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเป็นนายวงแชร์เตรียมจะทิ้งวงแชร์ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเอาเงินเราไปลงทุนตั้งใจว่าจะไม่เอาเงินเราไปลงทุนจะเอาไปใช้ผิดประเภทอยู่แล้วหรือกู้ยืมเงินเราไปสั่งสินค้าเราไปเนี่ยนะครับตั้งใจว่าจะไม่จ่ายเงินอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นความผิดฐานฉ้อโกงแต่ถ้าหากว่าเขาตั้งใจที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงตั้งแต่ต้นแต่มันเกิดปัญหาทำให้เขาไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงได้เนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งเท่านั้นเองซึ่งผมเคยได้ทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วว่าก่อนที่เราจะฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ยคุณจะต้องให้ทนายความวิเคราะห์ข้อมูลสืบหาข้อเท็จจริงให้มันชัดเจนก่อนว่าไอ้คดีที่คุณจะฟ้องเนี่ยมันเป็นคดีฉ้อโกงจริงๆเพราะถ้าหากคุณฟ้องไปและปรากฏว่ามันเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งเท่านั้นเนี่ยนอกจากคุณจะเสียค่าทนายความในการฟ้องคดีฉ้อโกงคุณจะเสียเวลาในการดำเนินคดีเป็นอย่างมากคุณยังอาจจะถูกฟ้องกลับในข้อหาฟ้องเท็จหรือเบิกความเท็จได้อีกด้วยหากพยานหลักฐานไม่ชัดเจนยังไม่แน่ใจว่าเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญามาปรึกษาทนายความก่อนแล้วถ้ามันไปไม่ได้จริงๆมันก็อย่าไปฟ้องคดีฉ้อโกงนะครับก็ฟ้องเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งไปใช้สิทธิ์ไปตามกฎหมายมิฉะนั้นแล้วจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับอย่าไปคิดว่าฟ้องฉ้อโกงมันไปก่อนจำเลยมันกลัวมันจะได้รีบจ่ายเงินโอ้โหผมเจอบ่อยๆมากๆเลยนะครับไม่ว่ากรณีที่จะมาให้ผมฟ้องเนี่ยโหคดีมันเป็นผิดสัญญาชัดๆก็จะมาให้ผมฟ้องฉ้อโกงนะครับหรือกรณีผมเป็นฝ่ายจำเลยเนี่ยคดีผิดสัญญาชัดๆเอามาฟ้องฉ้อโกงเพื่อบีบให้ยอมจ่ายเนี่ยผมเองก็สู้คดีพวกนี้มาเยอะแล้วครับไปติดตามได้ในเพจสำนักงานของผมนะครับมีลงไว้เยอะมากดังนั้นแล้วข้อแรกที่ผมอยากจะให้รู้ไว้นะครับในการฟ้องคดีฉ้อโกงให้มันชัดเจนก่อนว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงค่อยฟ้องอย่าไปฟ้องแบบเพื่อบีบให้เขายอมชำระหนี้นะครับข้อที่สองที่ผมอยากจะรู้ไว้ก็คือว่าฟ้องเองหรือแจ้งความดีกว่ากันโอ้โหปัญหาข้อนี้พบบ่อยมากเลยนะครับพอถูกโกงเสร็จปุ๊บก็เอาละฉันจะไปแจ้งความดีไหมทำไมจะต้องมาหาทนายทนายความฟ้องเองหรือให้แจ้งความดีกว่ากันนะครับ ธรรมดาแล้วในคดีอาญาเมื่อเกิดคดีขึ้นเนี่ยเราจะฟ้องคดีเองหรือว่าจะไปแจ้งความก็ได้แต่ทีนี้ธรรมดาแล้วเนี่ยไอ้เรื่องผิดสัญญาเนี่ยไอ้เรื่องเรื่องฉ้อโกงเนี่ยมันมักจะมีความคาบเกี่ยวกับเรื่องผิดสัญญาอยู่พอคุณไปแจ้งความกับตำรวจส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะโดนตีตกมาว่ามันเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งก็ให้ทนายมาฟ้องซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการแจ้งความกับตำรวจเนี่ยมันไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็เดี๋ยวตำรวจทำงานเนี่ยมันรวดเร็วกว่าทนายความทำแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำกันนะครับส่วนใหญ่จะตีตกเป็นคดีแพ่งมักจะดองคดีพูดตรงๆเพราะว่าเราเข้าใจตำรวจเหมือนกันคดีเขาเยอะเขาทำไม่ไหวเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียการให้ทนายความฟ้องเองเนี่ยคุณมีค่าใช้จ่ายอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าพนักงานสอบสวนนิดหน่อยแต่มันติดตามผลได้ข้อที่สามคือหากฟ้องคดีฉ้อโกงเนี่ยให้ทนายความฟ้องเนี่ยนอกจากดำเนินคดีอาญาแล้วสามารถเรียกค่าเสียหายไปพร้อมกันได้เลยไหมผมก็บอกเลยว่ามันสามารถฟ้องเรียกเข้าไปได้นะครับโดยอาศัยหน้าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสี่สิบโดยการบรรยายคำฟ้องส่วนแพ่งไปตอนท้ายนะครับซึ่งไม่ว่าความเสียหายจะ สามแสน ห้าแสน ล้านหนึ่งอะไรเนี่ยสามารถฟ้องรวมเข้าไปได้หมดเลยดังนั้นแล้วในการฟ้องคดีอาญาฟ้องเองเนี่ยอย่าลืมเรียกร้องค่าเสียหายเข้าไปด้วยนะครับจะได้จบไปในคราวเดียวไม่ต้องไปฟ้องคดีแพ่งใหม่ต่างหากข้อสี่ที่อยากจะให้รู้คือกระบวนการชั้นศาลคร่าวๆธรรมดาแล้วในการยื่นฟ้องคดีเองเนี่ยเมื่อเรายื่นฟ้องไปแล้วศาลก็จะนัดเราไปศาลอีกครั้งประมาณสักสองเดือนหลังจากวันที่ยื่นฟ้องเพื่อให้เราไปเล่าเรื่องให้ศาลฟังว่าสาเหตุที่มาฟ้องเขาข้อหาฉ้อโกงเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงคุณถึงมาฟ้องเขาโดยในวันนั้นเราก็ต้องเตรียมพยานหลักฐานให้พร้อมนะครับหลักฐานการโอนเงินหลักฐานการสนทนาถ้ามีพยานบุคคลคนอื่นที่รู้เห็นเกี่ยวกับการฉ้อโกงก็ต้องพาไปด้วยหากมีพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุอะไรที่ไม่สามารถนำมาเองได้ก็บอกทนายความทนายความก็จะออกหมายเรียกไปให้พอศาลสอบถามเรื่องราวไปเล่าเรื่องราวให้ศาลฟังเรียบร้อยแล้วเนี่ยหากศาลฟังแล้วข้อมูลของคุณคดีของคุณเนี่ยมีพยานฐานเชื่อว่าจำเลยกระทำความผิดศาลก็จะออกหมายเรียกตัวจำเลยมาศาลพอจำเลยมาศาลแล้วจำเลยก็ต้องประกันตัวหลังจากนั้นก็จะมีการเจรจากันนะครับพอประกันตัวเสร็จปุ๊บก็มักจะมีการเจรจากันว่าเป็นยังไงจะตกลงคืนเงินผมไหมจะชำระเงินเป็นเงินเท่าไหร่ส่วนมากแล้วในคดีฉ้อโกงเนี่ยก็มักจะเจรจาจบกันได้ในชั้นไกล่เกลี่ยพอไกล่เกลี่ยจบกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำข้อตกลงกันไว้ว่าจำเลยจะคืนเงินให้กับเรายังไงจะผ่อนชำระเงินเท่าไหร่นะครับจำเลยก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามนั้นแต่หากไม่สามารถตกลงกันได้นะครับก็เข้าสู่กระบวนการนัดสืบพยานต่อไปประมาณ สามถึงหก เดือนนับจากวันนั้นก็หากชนะคดีจำเลยก็ต้องติดคุกชดใช้เงินให้กับเราหากแพ้คดีก็ต้องยื่นอุทธรณ์ฎีกาต่อไปกระบวนการโดยสังเขปเป็นแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้เรื่องที่ผมมาเล่าให้ฟังว่าก่อนฟ้องคดีฉ้อโกงมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องรู้ก็หวังว่าเพื่อนๆผู้รับชมเนี่ยที่มีปัญหาต้องการฟ้องร้องดำเนินคดีฉ้อโกงก็จะได้รับประโยชน์จะได้รู้ว่าก่อนที่เราจะไปฟ้องคดีเนี่ยเราต้องเตรียมข้อมูลยังไงบ้างเราจะต้องเตรียมพยานฐานต้องไปทำอะไรบ้างนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนผู้รับชมหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ